กลับมาอีกแล้วนะคะกับโจทย์ฟิสิกส์ในหนังสือสสวทนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างในหนังสือสสวท ตัวอย่างที่ สามจุดสี่ ในเรื่องแรงและการเคลื่อนที่นะคะ ซึ่งอยู่หน้าไหนพี่ก็ไม่มั่นใจจำไม่ได้แล้ว <laughs> ซึ่งมันเป็นโจทย์เกี่ยวกับกล่องวางบนพื้นเอียง จริงๆ ถ้าเป็นโจทย์เกี่ยวกับพื้นเอียงเนี่ยน้องบางคนเห็นแล้วบอกว่าข้ามเลยก็มีนะ จริงๆมันก็ยากแหละ ถ้าเราไม่รู้วิธีการทำไม่รู้วิธีการแตกแรงนะอ่าอย่างแรกเลยแตกแรง <laughs> มีแรงอะไรกระทำบ้างอ่ามี เอ็ม จี แล้วก็มีแรง N อ่ะทีนี้เราจะต้องแตก เอ็ม จี เนาะอ่ะแตก อันนี้เป็นมุม สามสิบ องศาอ่ะตรงนี้ใกล้มุมจะเป็นคอสเนาะเนี่ยใกล้มุมตรงเนี้ย คือเวลาเราแตกเราจะต้องแตกให้มันตั้งฉากถูกปะเนี่ยเส้นที่อยู่ใกล้มุมมันจะเป็นคอสนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็นไซน์เซตาพอเราแตกแล้วอันนี้ก็จะไม่มีแล้วนะจากเมื่อกี้เราเขียนมีแรงสองแรงกระทำทีนี้มันมีแรงอยู่สามแรงกระทำก็คือแรง N เอ็ม จี cos เซตาแล้วก็ เอ็ม จี sin เซตา เอ็ม จี หายไปไหนเฮ้อนะโจทย์บอกว่าให้หาแรงเสียดทานที่พื้นเอียงกระทำต่อกล่อง แรงเสียดทานที่พื้นเอียงกระทำต่อกล่องนะเขาบอกว่าพบว่ากล่องมันอยู่นิ่งอะกล่องอยู่นิ่งเราจะใช้สมการข้อไหนเท่ากับศูนย์หรือเท่ากับ เอ็ม เอ ก็คือเท่ากับศูนย์เพราะว่าโจทย์บอกว่าอยู่นิ่งถูกปะทีนี้เขาบอกว่าให้หาแรงเสียดทานแสดงว่ามันมีแรงเสียดทานเกิดขึ้นอะแรงเสียดทานมันจะมีทิศไปด้านไหนอืมถ้าไม่รู้ก็มาที่โจทย์โจทย์ให้หาแรงเสียดทานแรงเสียดทานหาจากสูตรอะไร F เท่ากับ มิว N ถูกปะแต่อันนี้เราจะต้องใช้เรื่องสมการการเคลื่อนที่เข้ามาช่วยซึ่งโจทย์บอกว่าวัตถุมันอยู่นิ่งถูกปะเราก็จะใช้เป็นสมการซิกมา F เท่ากับศูนย์อ่ะตอนนี้มันมีแรงอยู่กี่กี่แกนสองแกนก็คือแกน x กับแกน y เนาะทีนี้เราจะใช้แรงในแนวแกนไหน อันนี้มันเป็นการเคลื่อนที่ ใช่ไหมโจทย์บอกว่าลักษณะการเคลื่อนที่ก็คือมันอยู่นิ่ง เพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่ไม่นิ่งอะแนวการเคลื่อนที่มันจะเป็นแนวในแกน x เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้แรงในแนวแกน x อ่ะแรงในแนวแกน x มีอะไรบ้าง ตอนนี้ที่เราเห็นก็คือมี mg sin เนาะทีนี้มันมีแรงเสียดทานเกิดขึ้น ซึ่งโจทย์ให้หา ก็คือแรง F อันนี้อ่ะเราก็จะตั้งสมการได้ว่า F เอ้ย จริงๆอะจะเอา F หรือ mg ขึ้นก่อน มัน มันไม่มีผลสำหรับในข้อนี้เพราะว่ามันเท่ากับศูนย์ แต่ทีนี้ทิศทางการเคลื่อนที่มันจะเคลื่อนที่ไปทางไหน ทีนี้เราจะต้องเช็คแรง อ่ะ ตอนนี้มันมีแรง ถ้าเกิดว่าวัตถุมันมีการถลายลง แรงอะไรที่ทำให้มันเคลื่อนที่ลง ก็คืออย่างที่เราเห็นก็คือ mg sin theta อ่ะ ถ้าเกิดว่าจะเช็คแรง อ่ะ ถ้าเกิดว่าจะเช็คแรง mg sin theta นะ sin สามสิบ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เขาให้มวลมาเป็น สองกิโล อันนี้คูณ เก้าจุดแปด sin สามสิบ มันคือหนึ่งส่วนสอง อ่ะ ตัด ตัด เราก็จะได้ว่า mg sin theta เท่ากับ เก้าจุดแปด นิวตัน ถ้าเกิดว่ากล่องมันจะเคลื่อนที่ ถ้าเราดูจากรูปแรงที่กระทำ แรงอันนี้มันจะต้องชนะแรง อย่างน้อยๆเลยจะต้องเป็นแรงเสียดทานสถิตสูงสุด ถูกปะ มันถึงจะดึงให้วัตถุเคลื่อนที่ลงมาได้ อ่า ทีนี้พี่จะลองเช็คแรงเสียดทานอันนี้ดูว่ามันมีค่าเป็นกี่นิวตัน F สูตรก็คือ F เท่ากับ mu n ค่า n ไม่ได้เท่ากับ mg เสมอไปแล้วแต่ข้อ เนาะ ทีนี้เราอยากหาว่าแรง n มันมีค่าเป็นเท่าไหร่ อ่ะ เราก็มาดูว่า n อยู่แกนไหน n มันอยู่แกน y ถูกปะ เพราะฉะนั้นพี่จะตั้งสมการในแนวแกน y อ่ะ ซิกมา f y เท่ากับศูนย์ อ่ะ คือวัตถุมันไม่ได้มีการเคลื่อนที่ในแนวแกน y เพราะฉะนั้นแกน y จะเป็นศูนย์ แรงในแนวแกน y ก็คือแรง n ลบ mg cos สามสิบ ทำไมต้องลบอะคะ เพราะว่ามันมีทิศคนละทิศกับแรง n อ่ะ บวกกันแบบคิดเวกเตอร์ เพราะฉะนั้นแรง n เราจะได้มีค่าเท่ากับ mg cos สามสิบ อ่ะ เราจะเห็นว่าแรง n นะมันไม่ได้เท่ากับ mg เดี่ยวๆ mg แบบเพียวๆ เสมอไปทุกข้อ ไม่ มันแล้วแต่ลักษณะการวางของวัตถุแล้วก็ขึ้นกับแรงที่มันมากระทำด้วยณตอนนั้นเนาะ สำหรับโจทย์ในข้อนี้เราจะได้ว่าแรง n เท่ากับ mg cos สามสิบ อ่ะ พี่ลองเอามาแทน มิว mg cos สามสิบ ค่ามิวเขาโจทย์ให้มาเป็นเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด มวลเป็นสอง cos สามสิบเป็นรูทสามส่วนสอง สองตัด ขอเวลากดเครื่องคิดเลขปรับแบบ ศูนย์จุดเจ็ด คูณ รูทสามควรจะรู้นะว่ามันคือ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง จริงๆ ถ้าจำได้ก็จะดีมากๆ อ่ะ ถ้าพี่ปัดตัวเลขก็ประมาณ สิบเอ็ดจุดเก้า นิวตันนะ เราจะเห็นว่า mg sin อ่ะ มันเท่ากับ เก้าจุดแปด ส่วนแรงเสียดทานสถิตเท่ากับ สิบเอ็ดจุดเก้า อ่ะ ถ้าเรามาดูทิศของแรง เราจะเห็นว่าแรงนี้มันน้อยกว่าแรงนี้ถูกป่ะ มันเลยไม่สามารถชนะแรงอันเนี้ยแล้วดึงให้วัตถุมันเคลื่อนที่ลงได้ อ่ะ วัตถุมันก็เลยวางอยู่นิ่งๆ อ่ะ ทีนี้เขาให้หาโจทย์ให้หาแรงเสียดทานที่พื้นเอียงกระทำต่อกล่องก็คือแรงอันนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็มาดูที่สมการ อืม แรงในแนวแกน x ก็คือมี F ลบ mg sin สามสิบ เท่ากับศูนย์ เราจะได้ว่าแรง F มีค่าเท่ากับ mg sin สามสิบ เมื่อกี้หามาได้แล้วว่าเท่ากับ เก้าจุดแปด นิวตัน นะ ตอบ เก้าจุดแปด นิวตัน ส่วนแรงอันนี้มันเป็นแรงเสียดทานสถิตสูงสุดนะ